เรื่องดีลของโจโฉเซิร์กซีนะครับแล้วก็ดีลต่อไปที่ลุ้นกันว่าจะเป็นดีลมาตันเดลิกหรือเปล่านะครับท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของพวกเราก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับบอลทูเดย์ด้วยนะครับดีลโจโฉเซิร์กซีเนี่ยแรงขึ้นตั้งแต่เมื่อช่วงกลางวันหรือช่วงเย็นของเมื่อวานวันพฤหัสบดีที่ 11 กรกฎาคมแล้วนะครับส่วนหนึ่งก็อาจจะเกี่ยวกับที่เนเธอร์แลนด์นั้นเพิ่งตกรอบแพ้อังกฤษไปในฟุตบอลยูโร 2024 รอบรองชนะเลิศนะครับโดนยิงไปในช่วงท้ายเกม 2-1 ก็โดนนำไปก่อนอังกฤษจากประตูของซิมอนนะครับแล้วก็ยิง 2 ลูกรวดคืนจากจุดโทษของเคนแล้วก็ต่อด้วยลูกประตูชัยจากโอเลวัตกินที่ลงมาพลิกยิงในช่วงท้ายเกมนะครับทำให้กระแสข่าวฝั่ง อังกฤษรวมถึงในเนเธอร์แลนด์แล้วก็เยอรมันแล้วก็อิตาลีเนี่ยเริ่มแรงขึ้นว่าเซิร์กซีเนี่ยกำลังจะย้ายมาที่ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ใช้เวลาไม่นานในช่วงการคุยระหว่างช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำ ฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ here we go ในช่วงประมาณ 3 ทุ่ม 42 นาทีนะครับก็บอกว่าแมนยูไนเต็ดตกลงราคาค่าตัวกับโบโลญญาได้แล้วที่ 42.5 ล้านยูโรนะครับอันนี้เป็นตัวเลขที่ยืนยันจากออนซีนซึ่งโรมาโน่เนี่ยบอกว่า here we go ก่อนแต่ตัวเลขมาจากออนซีนก็คือเพิ่มมาอีก 2.5 ล้านยูโรจาก 40 ล้านยูโรในการฉีกสัญญาตอนแรกยูไนเต็ดเลือกจะเพิ่มมานิดนึงเพราะว่าต้องการจะแบ่งจ่าย เป็นเงิน 3 ปีนะครับตกปีละประมาณ 14.16 ล้านยูโรนะครับพอคิดเป็นเงินปอนด์นะครับจากเงินรวม 42.5 ล้านยูโรเนี่ยก็คือ 35.76 ล้านปอนด์พอคิดเป็นเงินปอนด์การแบ่งจ่าย 3 ปีคือ 11.92 ล้านปอนด์พอยูไนเต็ดทำแบบนี้ได้เนี่ยทำให้พวกเขาสามารถที่จะ กระจายเงินไปซื้อดีลอื่นได้นะครับแล้วก็แบ่งจ่ายไปช่วง 3 ปีต้องบอกว่าการเจรจา ยอดเยี่ยมครับเพิ่มมาแค่ 2.5 ล้านยูโรหรือว่าอีกประมาณแค่ 1 ล้านปอนด์กว่าๆเท่านั้นกับค่าฉีกที่เป็นตัวเลขตอนแรกส่วนสัญญาเนี่ยอยู่ที่ 5 ปีนะครับถึง 2029 บวกออปชั่น 1 ปีถึง 2030 ค่าเหนื่อยน่าจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงจากข้อมูลตอนแรกคือ 5 ล้านปอนด์ต่อปีหรือว่า 104,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับเซิร์กซีจะเดินทางมาตรวจร่างกายของยูไนเต็ดในวันศุกร์นี้ครับก็คือเดี๋ยวจะมีรูปรถสีดำรถตู้เข้าไปที่แคริงตันก็รอลุ้นกันในช่วงกลางวันหรือว่าตอนเย็นค่ำของ เวลาประเทศไทยนะครับแล้วก็การเปิดตัวคาดว่านะครับน่าจะเกิดขึ้นในวันเสาร์หรือหลังจากนั้นถ้าอย่างเร็วสุดก็น่าจะเป็นวันเสาร์เพราะว่ายูไนเต็ดเนี่ย จะมีเกมอุ่นเครื่องนัดแรกเจอโรเซนบอร์กในวันจันทร์เวลา 5 ทุ่มวันอาทิตย์มีเกมนัดชิง อังกฤษเจอกับสเปนเพราะฉะนั้นผมว่าแมนยูไนเต็ดไม่น่าจะเลือกเปิดตัวในวันอาทิตย์ที่เป็น ความสนใจของแฟนบอลอังกฤษในส่วนอื่นๆครับคิดว่าถ้าเร็วสุดน่าจะเป็นวันเสาร์หรือไม่ก็หลังจากนั้นไปเลยนะครับก็รอลุ้นดีลอื่นกันต่อครับคาดว่าจะเป็นดีลมันตาลิกในสัปดาห์หน้านะครับเทนฮากมีส่วนมากๆการคุยกับเซิร์กซีเช่นเดียวกับรุดฟานนิสรอยกับการเปิดตัวของเซิร์กซีในช่วงหลังจากนี้ครับนักเตะใหม่รายแรกเข้ามาแล้วครับผู้ช่วยผู้จัดการทีมอย่างเรเน่ฮาร์กแล้วก็รุดฟานนิสรอยเข้ามาแล้วเดี๋ยวรอลุ้นดีล2ดีล3กันขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามสำหรับรายละเอียดวันนี้ก็จัดเต็มให้สำหรับแฟนๆแมนยูไนเต็ดและแฟนเซิร์กซีนะครับเจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไปขอบคุณมากครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีครับ